สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็ดจะมาพูดนะนี่เป็ดว่าจะมาตีแบตแล้วนะ แต่ว่าเป็ดก็ยังแบบต้องได้มาพูดให้ทุกคนฟังอยู่ เพราะว่ามันมีดราม่าตั้งแต่เมื่อเช้า เกี่ยวกับการยื่นไมค์ถามคำถามที่เราไปส่งน้องโอปอกันเนาะแล้วก็มีการยื่นไมค์ถามคำถามไปใช่ไหมแล้วพอมีดราม่าเกิดขึ้นอ่ะ กลายเป็นว่ามีคนไปปั่นว่าเพจ The Smile Duck อ่ะเป็นคนถามคำถามเกี่ยวกับพี่อาร์ตี้ ซึ่งจริงๆแล้วอะมันไม่ใช่เราไม่ได้ถามครับ แล้วเรามีหลักฐานด้วยว่าเจ้าของอ่าคนที่ถือไมค์อ่ะพี่คือพี่หนูนุ้ย
อืม
พี่นุ้ยถือไมค์แล้วพี่นุ้ยนั่งขัดสมาธิอยู่ข้างล่างอ่ะพี่ปั๊ม
อืม
แล้วก็ทีเนี้ยเวลาอ่าคนคำถามนั้นมาน่ะมันอยู่ฝั่งเราพอดี แต่ฝั่งเราอ่ะสายตาที่แม่คุยกับคนที่ถามอ่ะคืออยู่เหนือ
อ่ะ เหนือเรา
เหมือนยืนเหมือนยืนคุยกัน
ใช่
แต่แต่เจ้าคนถือไมค์ช่องเราอ่ะนั่งขัดสมาธิอยู่ข้างล่างเรายื่นแบบเนี้ย <laughs> ยื่นแบบเนี้ยทุกคนนึก feel ออกใช่ไหมเออแล้วแต่คนก็มีมีคนไปปั่นว่าเราอ่ะเป็นคนยิงคำถามครับ แล้วไม่พอพี่กี้ยืนอยู่ตรงกลางๆพี่กี้ถือกล้องเฉยๆไม่ได้ถามเลย และโดยปกติก็คือช่อง The Smile Duck อ่ะเวลาไปทำหน้าหน้างานอ่ะเราไม่ได้ถามเลยสักคำถาม ปกติเราอ้องกันอยู่แล้ว เรานึกคำถามอะไรกันไม่ออกอยู่แล้วครับ เราไม่นึกคำถามอะไรกันไม่ออกอยู่แล้ว เราไม่ใช่เพจแบบ professional ที่แบบว่าเป็นเป็นอาชีพขนาดนั้นที่จะแบบว่าแบบถามคำถามเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากเรามีแต่ไปขอเขามา
ใช่ส่วนมากเรามีแต่เอาไปจุ๊บๆแบบแกล้งๆแอมแอมไม่ยื่นไปอะไรอย่างเงี้ยไงเออแต่ก็มีดราม่าเกิดขึ้น อย่างที่สองหนึ่งเราไม่ได้ถามแล้วนะ อย่างที่สองพี่อาร์ตี้ก็ไม่ได้เคยพูดว่าเป็นช่องเรา
ค่ะ
เราก็ดูอยู่เมื่อเช้า พี่แกก็ไม่ได้พูดเป็นช่องเรา แล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าหลายคนที่เข้าใจผิดอ่ะอาจจะเข้าใจผิดไปหลายหลายส่วน เพราะว่ามันเริ่มมีทัวร์ลงมา มันเริ่มมีคนเม้นแบบ เม้นแย่ๆใส่เพจเรา มันเริ่มมีคนตามมา เม้นว่าอุบ้าง อุคืออะไรอ่ะ <laughs> คือแบบเราก็เลยอยากจะออกมาอธิบายครับว่าเราไม่ได้ถามจริงๆครับ อันนี้ยืนยันนอนยันได้เลยครับ ว่าเราไม่ได้ถามจริงๆ เรามีรูปด้วยนะว่าคนที่ถือไมค์เราอ่ะนั่งขัดสมาธิคนเดียวอยู่ข้างล่างครับ แล้วก็นั่งเงียบๆเลยไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ ทุกคนอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ไม่อยากให้มันไปไกลกว่านี้ อย่างที่สามครับ The Smile Duck ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่อาร์ตี้เลยครับ แล้วเรื่องดราม่าต่างๆนานาที่มีเกี่ยวกับพี่ๆเขาอะเราพยายามเลี่ยงตลอดนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า หนึ่งอย่างมันไม่ใช่เรื่องของเรา แล้วก็สองก็คือเราก็อยู่มอมแม่แม่ของเรา โดยที่แบบไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหากับใคร พี่อาร์ตี้ก็เป็นคนน่ารัก เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เขา เราก็เลยอยากให้ หลายคนที่ปั่นว่าช่องเราอะว่าให้พี่เขาหรือว่าช่องเราอะ ไปถามคำถามยิงเพื่อให้พี่เขาเสียหายอ่ะอยากจะให้เข้าใจว่ามันไม่จริงนะครับ ส่วนคนที่ปั่นส่วนคนที่ปั่นอยู่นะครับ ถ้ามีหลักฐานว่าเราพูดจริง เอาคลิปมา เอาหลักฐานมาเลย เราพร้อมดีเบต แต่ถ้าไม่จริง หยุดปั่นนะครับ เพราะว่ามันเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเราโดนด่าฟรี นะฮะเราโดนด่าฟรีเยอะมากครับ ดังนั้นก็ต้องขอความ เห็นใจจากทุกๆคนด้วยนะครับ ว่าเราไม่ได้ ว่าให้ใครจริงๆ เราไม่ได้ยิงคำถามพี่กี้ไม่ได้ถามคำถามแม้แต่คำถามเดียวเลยพี่ปั๊ม <laughs> พี่กี้โทรหาเป็ดฉันยังไม่ได้ถามอะไรเลย ตั้งแต่สิบโมงเช้าว่าแบบเออก็เลยแบบอ่าโอเค เดี๋ยววันนี้ก็แบบจริง ๆ ไม่ได้อยากอัดคลิปเลยนะครับ แต่ว่า พอดีว่ามันมีอ่า คนมาเม้นในช่องเริ่มเยอะขึ้นแล้วว่าแบบช่องนี้ไม่เก๋เลยไปถามอย่างเนี้ยแบบอะไรอย่างเนี้ยเราก็เลยแบบออกมาอธิบายหน่อยแล้วกันแสดงความบริสุทธิ์ใจของเราหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับทุกคนก็ถ้าใครชอบเราก็อย่าลืมไปตามได้ที่ The Smile Duck นะทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ